โอ้ยโอ้ยกูโดนทุบเขาจะได้บูม
อ๋อ
มันเนียนเป็นหินบูมกูมองไม่เห็น
อ๋อรอดปะน่ะ
กู กูอมตะอยู่บูม
โอ้ยอย่าว่าจะมึงเลยกูก็จริง
บูมกูตายไปแล้วบูม บูมกูตายบูมกูตายกูโดนแดกบูมกูโดนแดกเข้าไปแล้วบูม
โอ้ มึงเห็นวะมึงเห็นตัวอะไรวะเขียวๆเดี๋ยวเห็นวะอะไรมันเย็นกับหินแต่มึงเห็นวะ
บอก บอกเย็น โอ้นั่นไงเรียบร้อยละ
โอ้โอ้กูถือกูถือ
เดี๋ยวกูไปช่วยโอ้ยดีเว้ยภูมิดีเว้ยโอ้จะเป็นโง่ครับ hunter กูเลย ไอ้ภูมิ
โอ้เอาเบียกูจะตายแล้วดิบอกคุยเอ้ย
เอากูอยากเห็นมึงโดนกินไหม สำหรับใครที่อยากเล่น Evo กับผมนะครับก็สามารถทักมาได้ชวนเล่นได้ add เพื่อนได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อ Discord ผมไว้ข้างล่าง description นะครับผม อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับ เชี่ย Elder Kraken
มันต่างกันหาเห็นธรรมดา
มันเป็นสีแดงว่ะแค่นี้ก็ต้องถามกูเนาะโอ้แม่งเรื่องนี้ก็ต้องถามกู
เออขอพูดขอโทษด้วยที่กูถามเลยกูโง่ต่อไป
แม่ง เออ แม่งให้มึงมึงดูความแตกต่างไม่เป็นเหรอมึงรู้หรือเปล่าว่ากูเป็นผู้ชายเนี่ยไอ้เหี้ย รู้ปะเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้
เออขอโทษเพื่อนขอโทษ
เนี่ยมึงเห็นว่ามันเป็นสีแดงอ่ะมันก็มันก็โอเคเอาถ้าตูไม่บอกเดี๋ยวกูจะบอกให้แล้วกัน
มันมันตกหน้ากู
หืม
แต่มันกินอยู่มันกินอยู่น่าจะทันน่าจะทัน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  ได้
กูปรับกูปรับกูปรับ กูมึงอย่าไปบวกกับมันตรงๆเด้อ
อังกูรออยู่รอพวกมึงอยู่
เออ เห็นไหมเป็นสีแดงอ่ะ มันจะเป็น skill สีแดงๆอ่าเออ
เออเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เข้าใจแล้วนะไอ้เหี้ยทีหลังก็จะถามอะไรคิดก่อน
มันกินอยู่อ่ะ
ก็ปล่อยมันไปดิ มันระเบิดใส่กูเฉยเลย
เฮ้ยมันเอา มันเอาบอกงู
เอากูนี่
ก็เอาบอกงูก็บอกว่าเอามืออะไร
<laughs> กูมันสีขาข้อกูแล้วนี่
โอ้ยกูทำไงล่ะกูไม่มี skill ช่วยเหมือนนอกจาก slow แล้วก็ slow โอ้ยแบกเป็นหุ่นยนต์ที่อ่อนแอครับ
โอ้ <laughs>
โคตรเชี่ยง
ซับไปยูกูเลย ซับเป็นเอ็มเมดอ่ะ
โทษบอกอินเดียเตอร์
โอ้มันถ้าเป็นเอ็มเมดโคตรอ่าโคตรอ่อนเลยอ่ะรูปลักษณ์เสือมาแล้วเพื่อน เริ่มมากกว่าตายแล้วไอ้เหี้ย กดโล่แม่งเลยเหี้ย
ไม่ได้บอกได้เลยขอสักหลอดหนึ่งดู
มึงไปทำ damage มันสิ
โหพูดพูดเหมือนปืนกู damage เยอะเนาะ
มึงก็ไป slow มันดิ
slow กูบอกทำ damage
ก็ slow ให้เพื่อนได้ยิงไง
เนี่ยกูก็ทำอยู่ดีไงเห็นกูทำแค่ไหน
กูจะล้มแล้วเนี่ย
เพื่อกูทำยังไง
โอ้ยกดโล่ทันกดโล่ทัน
โอ้โหฟูจิกูจะลบหลายรอบเลย
กดโล่ทันกดโล่ทันก็มันเอาแต่กูอ่ะ เนี่ยกูเกือบจะตายห่าแล้วเนี่ย
อ๋อสักหลอดสักหลอดเร็ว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 
บอกมึงอ่ะ
ว่าช่วยอยู่เนี่ย
มันจะฆ่ากูแล้ว
เพื่อนอยู่อยู่อย่าตื่นเต้นดิเฮ้ยหลอดหนึ่งแล้วโจ
บ่รอดละพวกกูบ่รอดเรื่องวะ
รอเดี๋ยวมันอยู่อยู่
เรียบร้อย เริ่มมากกับตายไปสองเลยไอ้เหี้ย
อะไร เอาสองแล้วเหรอใช่เหรอ
เออ
ตายง่ายแท้
เนี่ยแทงตั้งนาน
มึงเห็นว่ามึงเห็นตัวอะไรวะเขียวๆเดี๋ยวเห็นว่าอะไรมันเยียนกับหินแต่มึงเห็นว่า
บอกบอกเห็น โอ้นั่นไงเรียบร้อยละ
โอ้โหกูถือกูถือ
เดี๋ยวกูไปช่วยโอ้ยดีเว้ยบูมดีเว้ยโอ้จะเป็นโง่ครับ hunter กูนี่ ไอ้บูม
โอ้เอาเพียกูจะตายแล้วดิบอกเว้ยเอ้ย
เอากูอยากเห็นมึงโดนกินไหม ผมอะไรหรอกเอ้ยเหม็นมันชุบได้บูมเอาเดี๋ยวกูลาแก๊สได้อะเดี๋ยวกูลาแก๊สให้บูมแบบถึงบอลถึงบอลแดก
เออ
โคตรโง่เลยเหี้ย โคตรเหี้ยอะไรโคตรโง่เลยตายเหี้ยอะไรไม่ตายมันถูกถูกอึงอ่างแดกแล้ว
กูเห็นกูเห็นตัวเหี้ยอะไรมันกำลังเดินอยู่กูหมั่นไส้ว่ะ
ได้
เดี๋ยวนะอยู่ไหนนะ กูเป็นล่าแล้วค่ะกินกูจะล่ามึงไอ้เหี้ยอีกอ่ะนอนแม่งไอ้ตรงนี้บอกคุย
ไหน เอามึงฆ่าบ่ได้วะ
บ่ได้มันอื่นพูด อยู่หน้าเราเลย
โอ้ยบูมือกูร้อนหลาแม่งเอ
มันอยู่หน้าเราเลยดิมันกำลังกินอ้ยู่ดิเอาดิดิเอามันบ่เชื่อกูดิ
ย ก็โดมสิครับพี่
มันดูไม่ได้ยังบอกบ่ถึงอยู่
เอาโดมได้ยังล่ะ
มันได้ไม่ได้มันบ่ถึงโอ้ย มึงบอกอย่างกับฟังกูเลยนะ โอ้โหแม่งดิ
โอ้ยจะเปิดกูไหม กูเดิน
เออมึงเห็นบ่
กูเดินตามมาน็อตจะหลุดหมดทั้งตัวอยู่แล้วเนี่ย ถึงแล้วมั้ง
บ่ถึง
เออ เฮ้ยกูละนาย มันสิขากูน้ำเงินป่ะนะ พวกมึงไปสู้มันก่อนดิ
ออกมาช่วยกูแย่
ไม่ไปก่อนเดี๋ยวกูจะอะไรมึงเห็นไหมนะมึงเห็นป่ะนะมันจะฆ่ากูอ่ะ
เออ เออ เออมึงรอดูมึงรอดู
เดี๋ยวกูรอกูรอ
มึงรอดูมึงรอดู
เดี๋ยวกูกดโล่ให้อ้าวถ้ากูกดโล่มันให้มึงได้วะอยู่ตรงนี้
มาได้มาได้กูกดมาได้กดมาได้
โล่อะนะ
อ่า
ใช่ไหม
กูพยายามกดหิวแล้วมันยังกดไม่ได้เลย
อ่ะให้โล่แล้วอ่ะ
เอ้ยแต่กดได้ไงวะ
ไม่กูเข้ามาไงกูเข้ามากูเข้ามาเออ
เอ้ยอ๋อเข้ามา
เดี๋ยวกูโล่ให้นะ จะตายนะจะตายเมื่อไหร่เนี่ยตายยังเลย
มันคือจะเอากู กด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 
กดโล่ให้แล้วกูโล่ให้แล้วกูโล่ให้แล้ว อย่าเพิ่งตายด้วยไอ้เหี้ย
กูจะตายละตายละ
มึงโคตรโง่
ผมว่ากูทำไงมันปวดเนี่ย
ผมก็ damage กูโคตรเยอะ ผมก็เป็น stage สามแน่เลย
โอ้กูกูทำใจไว้เยอะแล้วเพื่อน
Go let's go camp camping camping
ไป skill ไหวไปแล้ว skill เลย
<laughs> ปั้นดูตัวผมพูดดิ stage สามโอเคโอเค stage สามประมาณนั้น น้ำเสียงแบบ stage สามอืมโอเคอันนั้นแหละ เฮ้ยไอ้เชี่ยใครจะตายกูมึงก็ตายแล้วผมไม่อยากเอ้ย
ยัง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  ใช่
โอโลแล้ว ฮิวมันอยู่ไหนวะฮิวเอเมดอยู่ไหนวะเอาอยู่ตรงนั้น
อยู่ตรง power relay
โอ้ย เอ้า
ไฮโดมา
ไม่รู้จะเอาก็ได้ก็ได้ก็ได้มั้งนะ
แต่ว่าเออ ดมดมดมฟังก็เปล่า
ผมขังก็ได้
มันไปคนเดียวเลยล่ะ บอกเบคอนนะ
เบคอน มันไปกินนะมึงเห็นป่ะนะอิ่มแล้วนะ
จีช่วยด้วย
เออเดี๋ยวก่อนดิ โคเบียกับเมีย โอ้
โอ้ยกูทำไง รถเบียก
โอ้แต่เปลือกกู
เอ้ยมันเป็นเป็นปักเสาอยู่อยู่ปักเสาเกิดอยู่
เออให้มันได้เถอะปักตรงนั้นแม่กระโดดทำลายได้เออ
มาได้เชื่อกูดิมันมาทำอะไรหรอก
ได้ โอ้แม่เอ้ย เรียบร้อยกูกูระเบิดละ
เนี่ยสิ่งที่มันเกิดกับกูเนี่ย
บอมันทำลายแล้วนะ
โอ้ ตั้งได้งูค่ะ
กูบอกละ แพ้แล้วล่ะภูมิ
มันดีขึ้น
มาแล้วยิงไปแล้วยิง missile ไปแล้ว
พูดยังไงว่าทำไมตอนกูเล่นไม่เห็นดีเลย
เล่นไม่เป็นบ่
ที่ขวาบอก
บ่ skill ยิงมันก็คือยิงติดปุ๊บ missile มันจะตาม แม่งโง่อีกแล้วไม่เข้าใจที่กูอธิบายอีกแล้วโอ้
อ๋อ เข้าใจก็คือมึงยิงนิ้วโดนก็คือจัดวิชาอย่าไป
เออ นี่เล่นมาตั้ง
แล้วดูมันปักเสาดู
เล่นมาตั้งนานบ่รู้เลยสิวะ
บอรู้กูบอกค่อยได้เล่นมันเยอะเล่นสามตาไหม
สามตาก็น่าจะรู้นะมันดียังไง
เอ้ากูเห็นจะยิงนิ้วรัวๆกูกดนิ้วรัวๆแล้วเนี่ย
แล้วมันบางตัวเนี้ยมันเดี๋ยวมันก็ทำลายอีก เรียบร้อยผมว่าเราไม่ได้เกิดหรอก
โอ้โหเบียดเอ้ยบอกควายสมองมีมีแค่นั้นแหละไม่แปลกใจหรอก แต่ได้แค่วิ่งหนี
กายดีนะ พ่อใหญ่นี่มี skin เว้ย
เฮ้ยเราเราเราได้อยู่
บัวเดี๋ยวมันก็ตายละ
หกวิ
โอ้แม่ง ได้บ่ดิมันตายมันจบอย่างนี้ได้บ่ดิบูม
ได้
บ่ได้หรอกเนี่ย แม่กูกัน
กูยังบ่ชนะเลยกูบอก
กูรู้แล้ว กูเลยบอกให้เล่นดีๆไอ้สัตว์
เอาพี่ กูเล่นดีๆแล้วแต่มัน มันไม่ได้